หน่อไม้ บ้านเขาเอิ้นว่าหน่อไม้ไผ่บ้านเด้อจ้าหน่อใหญ่ๆมันสิมีหน่อบ่เนาะคือมันกินเบิดแล้วเนาะพี่น้อง มันสิมีบ่เนาะจ้าเขาเพิ่ง นี่คิดอยาก หน่อไม้มันกินเบิดไปเนาะพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวต้นแหนงมันลูก เห็นไหมถ่ายถ่ายเข้ากอให้ เอฟซีดูสิโอ้ยไปถ่าย ถ่ายไก่เขาจะลูกเอ้ยถ่ายโดยรวมก็ได้
แม่มันอยู่ด้านในหมดเลย
เออนี่มีมีหน่อตะมุติมิ หน่อแหนงมัน
ไม่เอาหรอหนอตุมุติมินั่นน่ะ
อู้มันมีเพียนะลูกมันมีเพียแม่ก็สิเอาอยู่
เฮียแปลว่าอะไร
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเพีย ดูแม่จะทำให้ดูท่านผู้ชม เดี๋ยวจ้าอันนี้เพียก็สิเอาไปละจ้าถ้าปล่อยไว้ก็สิตายถิ่มซื่อ
เพี้ยแปลว่าอะไรหรอ
ๆอ่าตัวอะไรล่ะฮะ เพียแปลว่าอะไรพ่อโจ
พ่อเพี้ยแปลว่าอะไร เพี้ย เออ
อืม
อ๋อ
บอกท่านผู้ชมสิเพียคืออะไร
เพี้ยคือ สัตว์ชนิดหนึ่งที่มันมากัดกินต้นไม้
ใช่
สีขาวๆแบบนี้เลย ต้นนี้ก็ต้นเล็กๆนะ ค่ะ
น้ำมันเยอะนะลูก
ปื
กอไผ่อันเนี้ย
ด
ใหญ่ไหมล่ะหน่อไม้ไผ่บ้าน
โคตรใหญ่เอาไหม
อันนี้อันนี้ให้มันขึ้นเราจะใช้ลำมัน แต่ตัวเนี้ยจะเอา
มันใหญ่ อยากตัดเอาไปกิน เอาไปถ่ายให้ผู้ชม ยากไหม
เสียมเราไม่เข้าหรือเปล่า
หน่อไม้เล็กๆอ่ะ เดี๋ยวหลบให้แม่ก่อน
เดี๋ยวนะหลบก่อนนะ โอ้ยหนาม หนามจ้าท่านผู้ชม
น้ำอะไรนะมันคือน้ำน้ำ
หนามกอบกอไผ่
น้ำก่อกอไผ่
กอไผ่บ้านสมัยก่อนที่ใช้ลำจากตอกนะคะพี่น้อง
คืออะไร
ไม้ที่เขาทำ
อันนี้หนูรู้ว่าอันนี้เอาไปทำไปเป็นกระบอกใส่น้ำได้
ใช่ เอา ไม้
หนูไปดูคนป่ามา
หน่อไม้ เหรอ
เอากระบอกใส่ไม้
อะไรนะ
เอากระบอกเป็นไม้ไผ่
ไม้ไผ่เป็นกระบอกไม่ใช่
เออ
<laughs> พี่ปุ๊
แค่นี้แหละค่ะ